ครับก็สวัสดีช่วงเย็นย่ำค่ำแลงนะครับของวันจันทร์ที่ 16 ธันวาคม 2567 นะครับ สำหรับช่วงเย็นๆนะครับ หลังจากที่น้าป้อพาลูกชายเล่นว่าวเสร็จแล้วนะครับ ก็ ทำมีดนะครับทำมีดพร้อมฝักนะครับนี่นะครับเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆนะครับอุ่นๆจากเตานะครับ ยังไม่รัดหวายนะครับ แล้วก็ยังไม่ได้พ่นเคลือบเงาให้นะครับนี่นะครับ วันนี้ทำเสร็จ4เล่มครับ น้าป้อเสนอขายในราคาเล่มละ 790 บาทพร้อมส่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวคืนนี้น้าป้อรัดหวายให้แล้วเสร็จนะครับ ส่งพรุ่งนี้เช้านะครับผม สำหรับรายละเอียดของมีดนะครับ เล่มที่1นี่นะครับเล่มนี้นะครับ ใบมีดยาว 11.6 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้วนะครับ สันกกหนา 7 มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับ เล่มที่1นะครับ เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆอุ่นๆจากเตานะครับผมนะครับ เล่มนี้นะครับ เล่มที่1นะครับผม สวยงามมากนะครับ ต่อมานะครับ เล่มที่2นะครับ ใบมีดทิ้งผิวไฟนะครับ ใบมีดยาว 11.2 นิ้วนะครับ เล่มนี้นะครับ ใบมีดยาว 11.2 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.5 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.2 นิ้วนะครับ สันกกหนา 7 มิลไล่ระดับนะครับ ทั้ง 4 เล่มนะครับ เป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบ 5160 นะครับ ขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ด้ามและฝักทำจาก แก่นไม้ประดู่นะครับเข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่นะครับ ปักหมุดด้วยมิเนียมนะครับ แล้วก็จะรัดหวายให้นะครับ รัดหวายปอกเก้านะครับ ให้สวยงามนะครับผมนะครับ ต่อมาเล่มที่3นะครับ เล่มนี้ก็ทิ้งผิวไฟเหมือนกันนะครับ ใบมีดยาว 12 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6.6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2 นิ้วนะครับ สันกกหนา 8 มิลไล่ระดับนะครับสวยงามมากครับ วันนี้น้าป้อเสนอขายในราคาพิเศษนะครับ เล่มละ 790 บาทพร้อมส่งนะครับ ปกติขายที่ราคา 1,290 บาทพร้อมส่งนะครับ วันนี้ก็มาลดราคาอีกวันนะครับ ต่อมาเล่มที่4นะครับ ใบมีดยาว 11.5 นิ้วนะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.1 นิ้วนะครับ สันกกหนา 7 มิลไล่ระดับนะครับ นี่นะครับ สวยงามมากครับ เล่มที่4นะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพนะครับ หากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับ หากซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้า เรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่ให้หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ นี่นะครับ ก็ขอบคุณลูกค้าทุกท่านนะครับ ที่ซื้อมีดไปแล้วนะครับ คอมเมนต์มาว่ามีดสวยงามมากถูกใจมากนะครับ ดีเยี่ยมมากครับ ใช้งานดีมากนะครับ ในราคา 790 บาทนะครับ พร้อมส่งนี่ถือว่าหายากสุดๆนะครับ สนใจทักปิดได้ที่เบอร์ 0639845673 นะครับ ทาง ID Line ก็ 0639845673 นะครับ ฝากติดตามผลงานทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจนะครับ ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับผมนะครับแล้วก็ใครอยากเห็นรูปน้าป้อนะครับ ก็ไปดูใน Facebook น้าป้อชัยภูมิได้นะครับหรือใครสนใจแบบมีดอื่นๆนะครับ ก็ไปดูใน Facebook โรงตีมีดรวยทันใจนะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกๆท่านนะครับสำหรับการติดตามด้วยดีเสมอมานะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับผม